ตอนนี้สาธารณสุขจังหวัดสงขลาพยายามจะเตือนคนในพื้นที่ค่ะการไปร่วมงานแต่งงานศพงานบุญประเพณีไปด้วยจิตใจที่ดีแต่การรวมกลุ่มมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อตอนนี้ยอดก็มาจากกลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะ สำนักงานสาธารณสุขสงขลาขอความร่วมมือประชาชนให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดค่ะตอนนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อต่ำกว่าวันละ100คนต่อเนื่องเป็นเดือนที่2แต่พอไปดูในเนื้อในของการติดเชื้อพบว่า เป็นลักษณะของคลัสเตอร์นะคะดังนั้นถ้าไปดูตัวเลขเนี่ยตอนนี้อยู่ที่45คนค่ะก็มาจากการไปร่วมงานศพงานแต่งงานการรวมกลุ่มในครอบครัวทำให้ต้องเน้นย้ำเรื่องการตรวจคัดกรองรวมถึงการสวมหน้ากากอนามัยการแยกรับประทานอาหารหลีกเลี่ยงการเปิดหน้ากากพูดคุยกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อเพิ่มนะคะจากการที่ยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องมีกิจกรรมทางสังคม ล่าสุดพบผู้ติดเชื้อจากการไปร่วมงานศพในอำเภอสทิงพระ3คนและร่วมประชุมในอำเภอนาหม่อม1คนค่ะ ในกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังอาการนะคะถ้าใครมีอาการที่เข้าข่ายว่าจะติดเชื้อก็สามารถไปขอรับการตรวจเชิงรุกได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านค่ะ